พี่หวานดูให้หน่อยเร็ว
ได้ค่ะ
ได้ค่ะพี่หมี
โอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
หล่อแล้วค่ะ
อ่ะงั้นไปเนาะ
เรื่องราวดีๆได้เกิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แพนจ๋าในที่สุดก็มาถึงวัน
น้องแพนพี่หมีคะเรื่องราวดีๆ
ค่ะ
นี้
เกิดขึ้นแล้วในวันนี้
เรื่องราวดีๆค่ะ <laughs> ค่ะก็
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ตื่นเต้นค่ะ เพิ่งมาตื่นเต้นเมื่อเช้านี้ ตอนที่แบบแขกมาเร็วกว่าที่เราตั้งใจอีกเนาะ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากค่ะ เพราะว่ามันมองไปทางไหนก็คือมีแต่คนที่เรารัก แล้วก็เรารู้จัก บางคนไม่ได้เจอกันนานมาก แม้กระทั่งญาติๆเพื่อนๆ ทุกคนก็มาร่วมแสดงความยินดีกันค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆ ก็เป็นความตั้งใจจริงๆว่าอยากได้บรรยากาศแบบนี้ มีหลานๆอยู่คุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆทุกคนอะไรเงี้ยนะคะ รวมถึงพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยที่วันนี้ได้มาอยู่ด้วยกันในโมเมนต์ช่วงเวลาตรงนี้ค่ะ
เมื่อคืนนอนหลับไหมคะ
2 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ <laughs> กว่าจะได้เราก็ตื่นเต้นพอมาเห็นสถานที่อะไรเงี้ยค่ะ จากที่แบบ ที่เป็นแค่แปลนภาพจนมาเห็นของจริงว่าแบบโอ้โหเป็นภูเขาต้นไม้อะไรเงี้ยก็แบบ ได้นั่งมองอยู่แบบพักใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็จนมาเห็นแบบสมบูรณ์ก็คือตอนเช้าเลยค่ะ
ระยะเวลา10 กว่าปีที่ควงคู่กันมาผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะก็มาถึงวันนี้แล้วเป็นไงบ้างครับพี่หมี
ก็ ยังไงดีก็จะบอก <laughs> ดีครับก็คือเราเหมือนกับเราได้เรียนรู้มาโดยตลอด แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนรู้เนี่ยผมคิดว่าหลังจากวันนี้ไป ไม่น่าจะมีอะไรที่ยากเกินกว่า ที่ผ่านมาแล้ว เพราะเราได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมาเยอะแล้ว สิ่งที่ยากต่อไปคือการตัดสินใจเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ของคนใดคนหนึ่ง มันจะเป็นการตัดสินใจของเราสองคนตัดสินใจร่วมกันแล้วเดินไปพร้อม ๆ กันครับ
ค่ะเมื่อเช้านี้ได้รับคำอวยพรอะไรบ้างคะ
โอ้โห
แทนแบบ
เยอะค่ะ
จากคุณแม่ค่ะ
จากคุณแม่ก็เป็น เรื่องของการแสดงความยินดีใช่ไหมคะ แล้วก็จริงๆก็เป็นเรื่องของเหมือนกับการที่ รักดูแลเข้าใจแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน และอย่างของพี่หมีเองก็จะบอกว่าถ้าเราจะอยู่กันดีก็ต้องพูดคำเดียวว่า
ครับ <laughs>
<laughs> ก็เลยบอกว่าโอเคค่ะโอเค ก็จริงๆพันว่าเราก็ยังคงต้องใช้ความเข้าใจกันเสมอในทุกๆเรื่องอะค่ะ เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่เรียกว่าเป็นพรที่ให้เรามาโดยตลอด หรือแม้กระทั่งการที่เราต้องไม่คาดหวัง หมายถึงถ้าเราให้ร้อยอย่าคาดหวังว่าเราจะได้กลับมา คือทำด้วยใจด้วยความตั้งใจที่เราจะทำให้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อดทนกับหมายถึงว่าทุกๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้น เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรอีกนะคะ ก็ได้รับพรจริงๆต้องบอกว่ามากมายจริงๆ ทั้งจากคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองครอบครัว แล้วก็ ผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เรา มีโอกาสได้กราบแล้วก็ได้เจอในวันนี้ค่ะ
ทางพี่หมีแล้วครับ
ของพี่หมีอะตัวคุณแม่
ขอคำถามอีกทีนะฮะ
ตัว
อวยพร
เขาคำอวยพรที่แบบ
คำอวยพร
จากผู้ใหญ่
พี่หมี จากผู้ใหญ่
อ๋อก็ให้ ต้องใช้ความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ต้องคุยกันให้มากขึ้น แล้วก็มีอะไรเนี่ยอย่าใช้อารมณ์ ให้มีเหตุผลมีสติ และก็สิ่งสุดท้ายที่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้อวยพรเยอะๆก็คือ จำไว้อย่างเดียวว่าครับ <laughs> เท่านั้นเองครับ <laughs> และทุกอย่างจะราบรื่นแกอวยพรกันแบบนี้ครับ
แม่หน่อยฝากฝังลูกสาวคนนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ ฝากให้ช่วยดูแลให้อย่างดีที่สุดและซึ่งมันก็เป็นความตั้งใจของผมอยู่แล้ว ที่จะดูแลเขาให้ดีที่สุด
ถ้าฝั่งแพรฮะทางฝั่งพี่หมีเขาครอบครัวพี่หมีเขาฝากดูแลพี่หมี
ค่ะ เขาก็บอกว่าฝากดูแลลูกหมีของแม่ด้วย <laughs> ลูกหมีก็เลยว่าค่ะค่ะคุณแม่ก็จะได้พี่หมีเป็นแบบเป็นลูกหมีตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยบอกว่าโอ้ค่ะคุณแม่ก็คือเรียกว่าช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันดีกว่าอะไรที่ขาดก็เติมอะไรที่มันมากไปแล้วก็
เยอะไปก็ลดลง
ลดลงอะไรเงี้ยค่ะมันก็ไม่มีใคร perfect 100%เราไม่ได้ทำดีตลอดแต่ว่ามันก็พยายามที่จะมา balance กันให้ได้มากที่สุดค่ะ
จริงๆเมื่อเช้ามี moment ที่พี่หมีเซอร์ไพรส์พี่แพนด้วยไหมคะร้องคุกเข่า
คุกเข่าสวมแหวน
ค่ะ
<laughs> คือจริงๆจริงๆใช่ครับเป็น moment ที่เซอร์ไพรส์ผมก็มีเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่โดยการที่ไป กราบ พ่อกับแม่นะครับ แล้วก็มาเซอร์ไพรส์แพนต่ออีกทีหนึ่งเขาก็ มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ตกใจพอสมควรเนาะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ค่ะไม่นึกว่าก็ที่คุยกันว่าเป็นแบบนึงพอถึงเวลาก็เอ๊ะมีอีกแบบนึง
บรรยากาศทุกอย่างมันอาจจะมี
ใช่ค่ะ
อะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอออันนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่า
ทำไมพี่หมีถึงเลือกที่จะคุกเข่าในวินาทีตอนนั้นนะคะ
แทนที่ร้อง ไห้
ก็อยากจะให้เขาได้รับทราบว่า เราอยากที่จะดูแลเขาไปตลอด ในเวลาที่ผมยังสามารถทำได้และก็ยัง มีพลังอยู่
แทนตอนที่แทนร้องไห้ตอนที่พี่บอยมาร้องเพลงเซอร์ไพรส์อยากให้เล่าความรู้สึกอะไรของแทนหน่อย
เออ คือเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าพี่เราสองคนเหมือนเป็นแฟนคลับพี่บอยค่ะพี่บอยพี่เจี๊ยบคือรักกันอยู่แล้วแล้วเราก็มีความตั้งใจว่าก็อยากเหมือนเชิญพี่ๆมาร่วมงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บอกถามไปแล้วพี่เจี๊ยบก็บอกว่าพี่ไม่ว่างพี่อยู่ต่างจังหวัดเราก็โอเคโอเคเดี๋ยวถ้ามีงาน reception เราก็จะเรียนเชิญพี่ๆกันมาอีกทีนึงอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คาดหวังไม่ได้เอะใจไม่ได้รู้เรื่องอะไรเข้าใจว่าเป็นพี่ลิเดียเพราะว่ามีการสับหลอกหลายต่อหลายตลบมาก
ไม่
<laughs> เราก็แบบโอเคเข้าใจแบบนั้นจนแบบพอเราก็เอ๊ะทำไมไม่ออกมาสักทีคือมี intro สักพักก็โอเครอเดี๋ยวน่าจะมาพอออกมาเป็นพี่บอยก็เลยเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เพราะไม่คิดว่า พี่หมีจะเตรียมสิ่งนี้ให้เลยอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเป็นพี่ๆที่รักแล้วก็มาอยู่ใน moment ในช่วงวันสำคัญของเราค่ะ
ใช่ ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแมทกับลิเดีย
ค่ะ
ที่ร่วมปกปิดกันมาด้วยกันร่วมเล่นเล่นเกมนี้มาด้วยกัน แล้วก็ต้อง
เรื่องเล่นเราจริงจังมากนะคะ
เล่นเราจริงจังมาก แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่บอยพี่เจี๊ยบที่แบบ ช่วยกันจนวันนี้เกิดผลสำเร็จอย่างที่ผมพูดบนเวทีครับว่า จริงๆแล้วเมื่อคืนนี้ เกือบจะแผนแตกแล้วเพราะว่าจังหวะสวนกันนิดเดียวก็เลยโชคดีครับที่ไม่ได้มีแผนแตกก็เลยได้เซอร์ไพรส์วันนี้โดนสำเร็จ
ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากที่แบบว่าวันนี้เต็มที่มากก็คือพี่กัน
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็พี่ลิซ่าคือแบบเต็มเหนียวมากคือ น้องเชิญมาแพนเชิญตั้งแต่แรกว่าพี่กันมาเป็นพิธีกรให้หน่อยมาโหได้เลยเต็มที่ทุกอย่างเอาอะไรบอกมาคือจัดให้หมดทุกอย่าง
energy เต็มมาก
energy เต็มมากแล้ววันนี้ก็คือ handle ทุกอย่างจนแบบเสร็จสรรพให้เราได้ถ่ายรูปกับแขกกับย่าอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ ครบทุกคน
ไม่เหนื่อยไม่บ่นช่วยแบบเต็มพลังนะคะแล้วก็พี่ลิซ่าด้วย
ใช่
ก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่มาเป็นส่วนหนึ่งของเราสองคนค่ะ
ครับ
ถามถึงแพน7ชุดเลยค่ะยังไงคะ
ค่ะ
วันนี้ชุดเยอะมาก
โอ้โหเล่นเอาผมเหนื่อยอ่ะ
ใครเป็นคนคิดว่าแบบอยากต้องเจ็ดชุดขนาดนี้
ค่ะ
คอนเซ็ปต์หรือ
คือด้วยความที่เหมือนกับเราโตจากการเป็นนางแบบอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะชอบ quick change อยากชอบเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่แล้วต้องขอเบรกตรงนี้นิดนึงว่าคิดถึงผมบ้างไหม
บ่อยๆ พี่หมีบอกว่า
ตอนแรกผมจะต้องโดนเท่ากันแต่นี่ผมก็เลยขอลดลงมา
พี่ไม่ใช่สายแฟนนะช่วยนึกถึงพี่นิดนึง แต่ว่าเราก็เลยบอกว่าโอเคพี่หมีนั้นเปลี่ยนเท่าที่พี่หมีแบบเป็นไปได้ไหวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างของแพนเองก็ได้รับโอกาสดีๆจากพี่ๆดีไซเนอร์ที่เรามีโอกาสได้ทำงานกันมาตลอดตั้งแต่
ไหว
เด็กจนมาถึงณปัจจุบันนี้ค่ะพี่ๆเมตตาแล้วน่ารักมากคือใส่ใจในทุกๆ detail จริงๆ
ใช่
7 แบรนด์ในวันนี้ที่มีโอกาสได้ใส่ก็พยายามจะจัดสรรทุกอย่างให้ได้มี moment ในวันนี้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างชุดที่มาแถลงข่าวมี concept หรือว่าความอะไรยังไงไหมครับ
ชุดนี้ใช่ไหมคะชุดนี้ของ Theater ค่ะโดยพี่จอมนะคะแล้วก็พี่อาร์ตอารยาช่วยกันดีไซน์ค่ะคือจริงๆทุกแบรนด์อะแผนที่เราเดินเข้าไปจะบอกว่า
เรื่องราวยังไงบ้าง
พี่อาร์ตมองยังไงพี่จอมมองยังไงหรือแม้กระทั่งพี่เต้พี่ยุ้ยแบรนด์ทูบคณาพจน์ณรงค์หรือว่าจะเป็น ตูตีหรือเจนสุดาฟินาเล่ทุกแบรนด์เนี่ยคือเราบอก
อืม
ตกหล่นอะไรไปไหมคะครบ7ไหมคะ
ครบครบครบ
ก็จะบอกว่าคือพี่ๆมองเรายังไงก็อยากให้เหมือนกับดีไซน์ในแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พอใส่ออกมาทุกชุดมันคือ character ของแต่ละแบรนด์ของแต่ละคนจริงๆที่ดีไซน์แล้วตั้งใจให้เราคือมี
ใช่
detail แม้กระทั่งคำพูดแฮชแท็กวันที่เขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งชุดนี้เนี่ยพี่อาร์ตก็จะบอกว่า เธอหน้าหมวยขนาดเนี้ยเธอก็ต้องเป็น concept นี้แหละเป็นแบบดูเป็นอมวยเป็นจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ไม่แต่จะมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะเป็นสีอันนอกเนี่ยครับผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆแล้วก็คือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบสีส้ม แต่ก็เอาพยายามเอาส้มมาเปลี่ยนมาปรับมาอะไรต่างๆจนออกมาเป็นสีนี้พอไปสีนี้ปุ๊บก็เลยทำให้
ปรับ
ชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็ชิ้นข้างในก็คือเป็นชิ้นเดียวกันอีกเหมือนกันก็คือพี่เขาก็จะมีความละเอียดอ่อนในเรื่องรายละเอียดต่าง
และ detail ส่วนหนึ่งที่บอกคือว่าเราอยากได้ความเป็นผ้าไทยหรือผ้าไหมอะค่ะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชุดคือไม่มากก็น้อยหรือถ้าบางชุดไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเหมือนถึงด้วยความที่เราชอบใส่ผ้าไทยก็เลยคิดว่าถ้ามาอิง
ๆใช่
มีส่วนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆก็ดีไซน์กันอย่างเต็มที่ค่ะ
ครับ
ชีวิตหลังจากนี้ล่ะคะครอบครัวแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย plan เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ
มีลูกเลยไหม
<laughs> สักพักดีกว่า
<laughs> ตามนั้นค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ก็ดูตามจังหวะเวลาค่ะแต่พี่ๆทุกคนก็จะบอกว่ามันอะไรมันไม่ใช่อะไรที่มันกะเกณฑ์ได้เนาะมันไม่ใช่ว่าแบบเมื่อมันไม่มีเมื่อพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าณตอนนี้ก็คือยังเหมือนมีงานที่ต้องทำเนาะมีความรับผิดชอบในงานของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงอีกสักระยะหนึ่งค่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าอีกสักกี่ปีดีคะปีสองปีเกินกว่านั้น
โอ้เดี๋ยวว่ากันดีกว่ากะเกณฑ์ไม่ได้บางที
<laughs> ก็เดี๋ยวอาจจะดูจังหวะนิดนึงค่ะ
ใช่
ส่วนของเรื่องหอนะครับว่ายังไงอยู่
เออ
ค่ะ
บ้านแม่แทนหรือบ้าน
บ้านใคร
ค่ะ
จะบ้านหมีหรือว่า
เนื่องจากตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้วค่ะก็อาจจะแบบไปไปมาๆเนาะก็คือได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองครอบครัวกันค่ะ
ไปไปมามาใช่
คือใช้ทั้งสองบ้านไปก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
และมีแผนที่จะสร้างบ้านเรือนของตัวเอง
จริงๆอาจจะมา renovate ที่เราอยู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆขยับกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่า เราก็ไม่ได้อยากให้อะไรแตกต่างไปจากหมายถึงว่าน้องไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างไปจากเดิมจากที่เรา
ถูกต้อง
เป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆปรับกันไปในบางส่วนค่ะ
แต่ว่าแต่งงานแล้วแพนยังทำงานเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
วิ่ง
คือจะไม่เบาลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ อุ๊ย เรียกว่าจัดสรรเวลาให้มากขึ้นดีกว่าก็มีอีกบทบาทอีกหน้าที่ที่เราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะพยายามจัดสรรทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะ
งั้นพี่ขออนุญาตถามนิดนึงสินสอดทองมั่นครับวันนี้เท่าไหร่ยังไงนะ
ค่ะ
เป็นอันนี้ขออนุญาตเป็นส่วนของภายในของเรากันเองดีกว่าครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเป็นสองครอบครัวที่เราคุยกันค่ะ
ใช่ใช่ที่เราคุยกันครับผม
ก็ happy กันทั้งสองฝ่ายค่ะ
ฮะ
ตอนถามถึงคำมั่นสัญญาเลยค่ะที่ให้กัน
ค่ะ
อ่ะพี่หมีก่อนค่ะ
มันมีความคำพูดอะไรที่แบบว่า
ที่มาให้สัญญากับใคร
ตั้งใจจะ
อ๋อก็
กันมา
แบบว่า
คือเรา ผมสัญญาไว้ว่าไงเราก็จะดูแลกันให้ดีที่สุดแล้วก็ดูแลกันตลอดไปครับ
ค่ะ
ก็เหมือนที่ผมพูดบนเวทีว่าทุก moment ทุกนาทีในอดีตที่ผ่านมาจนถึงนาทีนี้และนาทีต่อไปเนี่ยทุกนาทีคือมีค่ามากๆเราก็จะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดครับ
อือฮึค่ะแล้วก็เราคงใช้ความเข้าใจหรือการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ให้ทุกอย่าง มันดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะตราบเท่าที่เรายังคงมีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันแบบนี้อะไรเลยนะคะก็ให้เราประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่
เนาะด้วยกำลังกายกำลังใจที่ดีค่ะ
10 กว่าปีที่ผ่านมาพี่แพนกับผู้ชายคนนี้ มีความหมายหรือว่าประทับใจกับเราอย่างไรบ้าง
โอ้เยอะแยะค่ะคือจริงๆ เขา
ทุกรส
ทุกรส <laughs> เหมือนมีหลายคนอยู่ในคนเดียว <laughs> ก็เรียกว่าเสมอ ได้ไหมคะ
ได้ไหมเอ่ย
อันนี้ว่าไหม อันไหนหอน
เสียงไมค์หรือเสียงอะไรสักอย่าง
แป๊บนึงนะ
ได้ไหมคะ
ไม่หอค่ะ
ของใครไหมคะ
ไปแล้วครับ
ฮะ
ไป
มันเข้าใน
โรงแรมไปงาน
ไม่งานปะ
ลำโพงงานอะลำโพงงาน
อ๋อไม่เกี่ยวเราโอเคค่ะ
ต่อเลยครับ
อ่ะงั้นต่อเลยครับ
ได้เนาะ
ความประทับใจ
คือพี่หมีก็เป็นเสมอต้นเสมอปลายค่ะเหมือนเดิมคือตั้งแต่แรกที่เจอกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เรียกว่าเข้ามา เขาเรียกว่าให้ปิดไหมคะ
แป๊บนึงเดี๋ยวปิดลำโพง
ปิดลำโพงดีกว่าแฟนรู้สึก
ได้ได้ได้มันวีดใช่ไหม
เดี๋ยวขอถามย้อนไปตอนเสื้อผ้าของทางผมอยากจะมีอะไรอยากจะ
โมเมนต์ที่ดีด้วย
detail เหรอ
อ่ะได้ได้ได้
detail เล็กๆน้อยๆกับ
งั้นเดี๋ยวพี่หมีพูดขึ้นมาเลยเดี๋ยวไปตัดใหม่
พี่ๆทุกคน
ได้ได้ค่ะ
โอเคโอเค
อ่ะ
เดี๋ยวรออันนี้ก่อนเนาะ
เรื่องชุดพี่หมีนะครับเป็นไงบ้างคะ
เดี๋ยวรออันนี้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวมี
<laughs> เอาอันนี้
มีพี่
เดี๋ยวผม
ไม่พูดถึงพี่หมีแบบ
แล้วก็มีเบิ้ม
ก็คือ เดี๋ยวเราพูด
อีกคนนึง
เป็น
Black Diamond เออ
แบรนด์ แบรนด์ไปแล้วกันนะไม่ต้องลง
ได้ค่ะ
detail ชื่อพี่เขานะเขาจำไม่ได้
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง พี่ค่ะได้พี่หมีจำได้ไหม
เออ
โอเค
โอเค
พี่หมีคะเรื่องชุดยังไงคะชุดพี่หมี
ก็คือ
โอ้โห
<laughs>
ใส่รูป
ค่ะ <clears throat> โอเค
คือ อยากจะให้รายละเอียดในเสื้อผ้าครับเริ่มต้นจากชุดเมื่อเช้าเนี่ยครับคือเราเป็นคนชอบผ้าลินินเราเป็นคนชอบรายละเอียดต่างๆในเสื้อผ้าแล้ว พี่ของแบบแบรนด์ทูบแกลเลอรี่ครับแกก็ส่งความเข้าใจแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดทุกๆอย่างแม้กระทั่งจะเป็นสีส้มเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วเราได้สัมผัสถึงความใส่ใจในรายละเอียด อันนั้นจะเป็นส่วนชุดแรกที่ผมใส่แล้วชุดที่2ก็คือเป็นแบรนด์ Black Diamond ซึ่ง เป็นรายละเอียดที่ เราจะเลือกเป็นคล้ายๆผ้าดิบ เป็นผ้ากระสอบซึ่ง เจ้าของแบรนด์เขาก็ดีไซเนอร์เขาก็เก็บรายละเอียดทุกอย่างได้ดีและเนี้ยบและรวมไปถึงเขาทำให้ถึงชุดของเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วก็ครอบครัวของ คุณพ่อหนุ่ยแล้วก็น้องพัตเตอร์ด้วยนะฮะแล้วก็ชุดเนี้ย ต้องบอกว่า พี่เตียเดอร์พี่จ๋อมเนี่ย
พี่จอม
ทำให้ผมประทับใจในเสื้อผ้าชุดนี้อย่างมากเพราะว่าแกเก็บรายละเอียดทุกชิ้นส่วนถึงแม้พี่ๆทุกคนจะบ่นว่าทุกครั้งที่มาลองมันหลวมลงทุกครั้งเลยแต่ว่าพี่เขาก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ใส่ความตั้งใจให้มากๆจริงๆครับ
เก็บกันจน
อยากจะขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลย
ค่ะ
รวมไปถึงทางของพี่ปลา ที่ทำผ้าไหมออกมาที่ โอ้โหแบบเห็นแล้วลองใส่แล้วรู้สึกแบบประทับใจมากๆในรายละเอียด
ค่ะนะคะ กลับมาที่ประทับใจ
กลับมาที่ประทับใจของน้องแพนนะ
ประทับใจ ค่ะ
แผนเริ่มใหม่
อ่ะแพนเรื่องใหม่อีกทีหนึ่ง
เริ่มใหม่ได้เลยค่ะก็จริงๆพี่หมีเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายค่ะตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันจนวันนี้ที่เพิ่มเติมน่าจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับเรา พยายามจะปรับจูนหรือมาเติมให้กันอะไรเงี้ยค่ะบางอย่างที่เรามากไป เราก็ลดลงพี่หมีอะไรที่เยอะไปก็ปรับกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง มันก็ พยายามหาสมดุลกันมาโดยเสมอนะคะจนถึงวันนี้ก็จริงๆเหมือนเดิมแล้วก็ห่วงกันตลอดไม่ตลอดไม่ใช่แค่แพนคนเดียวแต่ว่าเป็นทุกๆคนในครอบครัวของเราค่ะก็เลย เชื่อมั่นแล้วก็รู้สึกว่าเรา happy ที่ได้อยู่ข้างๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เออพี่หมี
ทางฝั่งพี่หมี
ความประทับใจที่มีต่อแพน11
ค่ะ
ปี
เขาเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดของผมแล้วก็รวมไปถึงครอบครัวรวมไปถึงที่บ้านผมด้วยแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจเสมอต้นเสมอปลายในการที่จะดูแลซึ่งกันและกันถึงแม้เวลางานเขาจะยุ่งเขาจะทำงานหนักแต่ว่าก็จะไม่ละทิ้งในรายละเอียดแล้วก็มี มีการใส่ใจซึ่งกันและกันและดูแลกันมาโดยตลอดครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ เขาเป็นคนเรียบง่ายแล้วก็เป็นคน สบายๆในพื้นฐานความเป็นจิตความจิตใจดีของเขาอะครับ
ถามถึงทริปฮันนีมูนมีบ้างไหมครับวางแผนบ้าง
ค่ะ ทริปใช่ไหมคะจริงๆตอนแรกก็มี plan ว่าเราก็จะขึ้นเหนืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะได้พักด้วยแล้วก็ไปทำบุญในวัดที่เราคุ้นเคยแล้วไปกันบ่อยๆได้ไปกราบอะไรเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวกำลังหาช่วงจังหวะเวลาอะไรเงี้ยค่ะที่ไม่โดนกับเวลางานค่ะ
ใช่
ประมาณนี้
มีอะไรไหมคะ
ค่ะ
ฉลอง
ฉลองจะเป็นธีมอะไรอะไรพี่อยากรู้
ฉลองค่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะตอนนี้มีชุดเข้ามาเรื่อยๆนะ
<laughs>
<laughs> นี่กำลัง
มากกว่า7ชุดไหมคิดว่าจะมากกว่า7ชุดไหมงานฉลองเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้ที่นับคร่าวๆในประมาณได้เกือบ 5แล้ว
ไม่ผมต้องบอกงี้ว่าตอนแรกอะตอนแรกสุดเลยเนี่ยมากกว่าหนึ่งโหลครับ
โอ้
อุ้ย
งานนี้เหรอคะ
การคือกว่า
ถ้า ในหนึ่ง
เฉพาะวันนี้หรือว่าเฉพาะงาน
ในหนึ่งวัน
ทั้งเช้าและเย็นที่มารวบรวมกันเนี่ยตอนแรกมากกว่าหนึ่งโหล
ตอนแรกจะจัดทั้งวันตอนแรกที่จะแบบไม่ตอนแรกที่จะเป็นเช้าแล้วเป็นเย็นเลี้ยงทีเดียวจบเพราะฉะนั้นมันก็จะมี sequence ที่เรา จะแยกได้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ และคือมากกว่า12ชุดและคือผมต้องตามไปด้วยไง
อันนี้หมดหรือยังอันนี้หมดหรือยังชุดรถกลับบ้านมี
อะไรนะคะ
หมดหรือยังชุดนี้
วันนี้ finale ค่ะจบแล้วค่ะสุดท้าย <laughs> ให้กับพี่ๆค่ะ
ชุดรถกลับบ้าน
<laughs> ใช่ขอบคุณมาก
และกับงานฉลองนี่ยังไง
งานฉลองก็เรา plan ว่าน่าจะประมาณ3เดือนค่ะก็เดี๋ยวจะได้มา plan กันต่อว่าสถานที่ยังไงวันยังไงที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ sequence ต่างๆจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณป้าตือด้วยพี่โอ๊ตและทีมทุกๆคนวันนี้คือสลบล้มตึงกันไปหมดแล้วแล้วก็ช่วยอย่างเต็มที่ทุกๆอย่างก็เดี๋ยวคง
ครับ ใช่ ใช่
plan กันต่อว่าจะมาใน concept อะไรดีค่ะแต่ก็คงอาจจะแบบ สนุกสนานเฮฮาธีมก็คงไม่พ้นสีสันอย่างที่เราชอบอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ชุดที่เดี๋ยวต้องมาดีไซน์กันต่อว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เคาะวันได้หรือยังคะหรือว่า
ยังเลยค่ะตอนนี้ยังไม่ได้เคาะเดี๋ยวจบวันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่
อย่าง
แทนโชว์แหวนให้พี่ดูหน่อยจ้ะเห็นว่าพี่หมีตามหามันนานมากวงนี้
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็เป็นปีครับเป็นปีเพราะว่ามันจะเป็นรายละเอียดที่แบบเขาเรียกว่าเป็น อะไรนะ สี่เหลี่ยม
Princess Cut เหรอ
เป็น Princess Cut ซึ่ง Princess Cut เนี่ย อาจจะไม่ได้ยากในการหาแต่ว่าที่ใช่ไหมเขาเรียก
ใช่ไหมถูกไหม
Princess Cut ใช่ไหมแล้วก็แต่ที่มันยากคือ
อืม
ทุกเมนไอ้ dimension ของเขาอ่ะมันเท่ากันหมด แล้วก็ความลึกความอะไรต่างๆทุกอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบที่มันลงตัว ทั้งในทุกๆอย่างคือมันค่อนข้าง
เลยใช้เวลา
ลำบากลำบากแล้วก็เลยใช้เวลาหลายปีในกว่าที่จะหามาได้ครับ
ค่ะ
พี่มีวงนี้กี่กะรัตอ่ะ
คราวนี้3 จุด
3.2ค่ะ
แทนโชว์กิน
อืม
นิ่งไว้ก่อนจะแพ้
สวยสวยสวย
ได้ค่ะ
ยืนเลยยืนตรงสวย
ยืนเลยเหรอคะ
เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่มาอยู่วันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่สุดนะคะขอบคุณมากค่ะ
โชว์หน่อย
นะคะ
ยืนโชว์แหวน